ກຳລັງເຮັດກິນແລງພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ປີ້ງເປັດ ແລະກະລາບເປັດ. ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີຕອນຄ່ຳ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວวันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ. ເປັນຈັ່ງໃດ? ຕອນນີ້ອີ່ແມ່ກຳລັງລາບເປັດ ແລ້ວກໍມີປີ້ງໜໍ່ໄມ້ເບິດດຳຄືເຫຼືອຢູ່. ສະນອນໄໝກ່ອນສຸກແນ່.
ມັນແຮງເດ້.
ໄປເອົາກະຊາມມາ ຫາກະຊາມມາໃສ່.
ຫາມາເລີຍ ໃສ່
ທີ່ຢູ່ທີບໄດ້ຍາມຫາຊິປີ້ງບໍ່ມີ. ຕ້ອງຂຽນຊື່ໄວ້ແລ້ວແຫຼະ.
ເຮັດໄວ້
ມີໄວ້ຢູ່ ແຕ່ມັນ
ຂັງເຮົາທານຮູ້
ມັນກິນແລ້ວບໍ່ໄດ້ເກັບມາ ລາງເທື່ອປີ້ງທ່ຽງນັ້ນທ່ຽງນີ້ຊີ້ນະ.
ປີກກະເບິດບໍ່ໄດ້ຂົ້ວ
ໃສ່ປີກມັນແຫຼະ ມັນເລີຍເບິດ. ລາບເປັດໃສ່ບັກກອກພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ແຊບເລີຍ.
ແຕ່ວ່າລາບແບບນີ້ນະ ຄືອັນເຮັດລາບແບບປີ້ງເອົາເນາະ ບໍ່ໄດ້ລາບແບບເອົາເນື້ອມັນໄປລວກ ເອົາເນື້ອມັນມາປີ້ງ.
ໂອ້ຍ ປາດ ລືມເລີຍ ຈັກຊິອວຍມາຫາ ຫາ
ຄັນປີ້ງຊະນະ ຫ້ອຍມາແຫຼະເນາະ.
ເລກະສັ່ງນຳແຊບ.
ຢູ່ໄວ້
ຢາກໃຫ້ມັນເປັນສີກໍໃສ່ສີນັ້ນເດ້.
ບໍ່ ເອົາໃສ່ດອກ.
ກິນໂລດ ເຮັດເອງ. ດຳຕົກຕາລ່າງເບິດບໍ່? ປີ້ງເປັດກຳລັງຍຳ ເພື່ອຜັກແລ້ວເບິດລົງຕາລ່າງເຄິ່ງໜຶ່ງ. <coughs> ພັນແຮງໆ ບັດດຽວປຶ້ມ. ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ຈານໜຶ່ງກໍພໍ ທີ່ເຫຼືອກໍໄວ້ກິນນຳຫຼັງ ປີ້ງນຳກິນນຳພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຢາກກິນແນວຍາກເນາະ. ປີ້ງນີ້ເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ມັນຕ້ອງໃຊ້ເວລາ.
ໃຊ່ ປີ້ງກິນນຳກິນນຳໄດ້ ເປັດມັນຈັ່ງແຊບ.
ພໍແຫຼະ.
ເອົາແບບມາຄ້າງນຳ ແລ້ວກໍມາສຸກ ແລ້ວກໍມາກິນນຳເດ້. ປີ້ງກະລ່າງເນາະ.
ປີ້ງຕະລ່າງນຳ.
ໂຕໃດມັນອັນທັນໄດ້ສຸກນະ ໃສ່ກາງມັນ ແລ້ວໂຕໃດຊິໃໝ່ໆ ແລ້ວເອົາອອກທາງຂອບມັນ ແລ້ວເຮົາກໍໄປນັ່ງ ມັນກໍວ່ານັ້ນ. ອີພວກປຽກໆນະ ຍ້າຍໄປທາງໄຟລຸກ ມັນຈະເອົາອອກມາອັນດຳໆ. ນັ້ນແຫຼະ ປີກມັນເອົາເຂົ້າຫັ້ນ. ມັນຢ່າໄປໃສ່ມັນກົ້ນກຸຍ ເອົາຕົວໃຫຍ່ໆ ນັ້ນແຫຼະ.
ปะปะ
กับข้าวกับน้ำซื้อมาให้กินเองบอกเลย
ซื้อมาเห็ดกินเอง ตัวหอดของถง หามันย่างแต่ละมื้อ
ตลาดทงทง
ของถงเซ็นเตอร์นี่อยู่
ลาบเป็ด ใส่ประกอบหอมๆพี่น้องนี่ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะข้าวใหม่
กวมนี่ค่ะ
นี่ โอ้เอื้อยจะเพิ่มผงเลยจับไว้ก่อน
แถวเดียวกันอยู่เลย
อยู่ที่นี่โอเค
คนละห้าง
ได้แล้วมาเด้อทุกคน
เจ้านายคนละ
ก็สิมี
ปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ด กินกับผักสดพี่น้อง <coughs> อันนี้ผักสลัดผักกาดผักชีบักถั่วฝักยาว นี่มาเด้อกินข้าวแลง แต่แจ้งก็เก้าได้ดอกไฟในนี่มาใส่พี่น้องพอเมื่อคืน2-3มื้อนะไฟอันนั้น ดอกไฟขาด มาเด้อกินข้าวแลง
บายพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงเด้อ ขึ้นมาได้เฮ้ย
เพิ่นบ่กินนางเอกนางกินกับข้าวใหม่
มาเด้อกินข้าวแลงผัดบ่อยากกินเบียร์
แซ่บๆมื้อนี้ลาบเป็ดทุกคน กินกับผักชีหอมๆ เก็บมาแต่สวนใหม่ๆ
คือบ่แบงลงไปหาแล้วค่ะ
กินจะเราจะหากิน
ว่าเรานางขากิน
เราบ่อยาก เขาติดมา ไม่เบิ่ง นอนจ้ะ
แบบนี้
ปิ้งเป็ดนั่นได้แม่มันอยู่
และอย่างก็เข้ม
เป็นอะไร
พอดี
แมงไหม้เจ้าสิเป็นหยังตะกะแตนบ่ เขาบ่ไปบ่
อื่นจะสิพาไปหรอก
อื่นไปตอนนั้น
มื้ออื่นวันหยัง เจ้าเมื่อดองเขา
มันก็สินอนฐานหนึ่งเขาเขา
นอนอีกเลย
ไม่ใช่เมื่อตอนดึก
เปิดมาชงเขาเรื่องอะไรกัน
ไปเห็ดอยู่ไส
มันใหญ่
มันเขาโบ
มื้อวันพุธเหรอ
อืม
มันไปหากิน
ไปยังเห็ดบุญนะ
งานดองอีกเลยพี่น้องงานดองญาติพี่น้องเนาะ
กินดอง
อืม
ไปเบิดตระกูล
ไปกิน
ไปเบิดเอื้อยเบิดน้องเพราะว่า เหงาเดียวกันหั้นนะเขาเจ้าเป็น
บ้านน่ะตัวปีนี้บ่ดีว่ะ
เราเป็นเจ้าโคตรเนาะ
โตเข้าไปคือกันนะ
ปีเขาบ่ให้แต่ง
ไปอีกแล้วเหรอ
ปีนี้คือว่าบ่ดีบ่อยากให้แต่งงานเหรอ
เขาอาจจะถึงแล้วลูกมันจะใหญ่
คือว่าอัน ทางอันสวรรค์น่ะโว้ย
เขาบ่เห็นว่า
เขาบ่เห็นอันนั้น
ก็ถ้าพร้อมมื้อใดก็คือมื้อนั้นแหละดีเขาเจ้าว่าปีที่ดีคือปีที่พร้อม
ดีคู่มื้อดีคู่ปี
ฟู
นี่มาลง
อิหยังเฮาไปล้างถ้วยเหรอ
นะแต่เป็นหัวเขาเนาะเนาะ
คนหลายๆไปแล้วบ่จักสิเฮ็ดหยังเสลอเสลอยู่ไม่อยากจะไปเท่าไหร่ พังเบิ่ง
เรามีมัน
มันนะบอก
บ่เคยไปมาหาสู่กันแหละอย่าคือมันไกล แบบบัดยามมีงานเพิ่นอยากให้ลูกเต้าไป บ่เคย
อยากออกมาอยู่พี่แหงเนาะแหง
เอ้อไกลหมู่ มาอยู่ไร่อยู่นาแฮ่งบ่จักไผแล้ว เข้าเมือบ้านลูกเต้าเขาใหญ่แล้วก็แฮ่งบ่ยังบ่จักไผเลย
ทางเฮาแหงแล้วเลย
เป็นแนวใดแซ่บอยู่พ่อ แต่อีพ่อกินเป็นตาแซ่บผู้เดียว แซ่บอยู่อ่ะ
ใช่
เพิ่นอยากลาบเป็ดใส่บักกอกทุกคน ยามนี้ก็ยังเป็นยามที่เป็ดมันอยู่เนาะกินกับข้าวใหม่
เป็ดไก่แฉะเป็นหยัง มัน
แต่ว่ามื้ออื่นน่ะอาเราก็สิกลับบ้านแล้วทุกคน
ไปสิเมื่อแล้วมื้ออื่นเพิ่นมา2 คืน
มานอน2 คืนเนาะแล้วก็เมือ ลงมาหลิน ดนๆได้มาเทื่อหนึ่งปกติน่ะปีวังก่อนลงมาตอนยามบุญเนาะ บ่ค่อยได้ลงมายามที่แบบว่าบ่มีเวียกมีงานนะอันนี้คือมาหลิน
มันว่างเพิ่นน่ะมา
แม่น
เพราะแบบมันก็พวกแก้วแล้วมา
มาตอนส่วนใหญ่พุ่นบัดนี้อะ
บ่โหดแล้วก่อน
<laughs>
โทรบอกว่า ตัวลูกเพิ่นมาจะมาอยู่นำเพิ่นมีโอกาสมาอยู่ นะ ในการลูกเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่พุ่นละ เมืองพินมาชอง
เราอยู่เฮือนคนเดียวแบบสวรรค์เมื่อแวนอนนำเรานอนเฮือนคนเดียว
อันเนี้ย
พออีก
บัดลูกเพิ่นย้ายลงมาเฮ็ดอยู่ชวัดนี่ก็แค่แน่
เห็นกินปีนี่มัน
สรุปส่วนมันเธอน่ะเธอได้เฮ็ดอยู่อะ
จะละ ใคร
โบน่ะ
มันหัวมั้ง
เพิ่นบอกกับเราว่าเพิ่นสิเฮ็ดสวนมัน
จนมันไปใส่
เพิ่นไปลงทุนเฮ็ดสวนปลูกมันกับเขาเพิ่นว่าซี้ <laughs>
มันบ่ได้เป็ดนะวะ
อ่ะเมื่อจะมาคุยก่อน
หึ
ทำไปเถาะใส่น้ำ พริกป่นเบิด
ไม่กับราคา
ลูกโดดก็บ่มีวะ
อันนี้ชออยู่นะ
แล้วมากัดเอา แกงใส่กระดูกก็แซ่บเลย หอมเนาะ โอเค การแกงใส่ไก่ก็แซ่บ
มีคมอยู่
เบอร์คม
ก็ครับหน่อยคือว่าปลูกง่ายเขา
อันนี้ บ่ได้ว่าบ่ได้ปลูกนั่นอยู่สวน
หึ
บ่ได้ปลูกนะปลูก กินนั่น
มันขายก็ง่ายผักสลัดหน่อย
อืม ทำนี่ก็ขายได้
อืม
มันแล้วอยากกินปิ้งปิ้งแรกก็กินแต่ลาบมัน
แม่งอันนี้นะ
ยังเขาบนทุกขักจับจับ
เจ้าสวยไวเองเฮาค้างไว้บักโดน
จะว่าจะสบายว่าผมว่าเขาเย็นอ่อนน้ำแล้ว
ๆมันก็อ่อนอยู่ซั่นแหล้วเขาเย็นมันอยู่เทิง
ตัวอยู่พื้นที่เนาะ แล้ว
เตาตัวนั้นน่ะไฟมันติดซ่า
เขาตุบตับ
กินโลด <laughs> เจ้าช่วยเองแหม <laughs> ทำอิดอยากช่วยแฮงตอนเฮาบอกว่ามันบ่ทันได้เฮิง
เชื่อตอนให้กินก็ได้เนาะ
อือ ไปหากินข้าวกันเด้อทุกคน
มันแหละจะเขาชอบโต
เฮาบ่อย่าเหียลาบลายยังปิ้งเหลือแต่กระดูกมันแท้
แห้งครึ่งหม้อ
สิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้
มันอยู่มัน
อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเนาะเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปไปแล้วสบายด
มันถึกน้ำมันกินยากี
พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
อ๋อก็ไปช่วยพวกนั้นน้ำต้มน้ำ